สวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตพระขุนแผนกันบ้างนะครับ แล้วก็นะครับมีรายการจับเข้ามาหนึ่งองค์นะครับนะเดี๋ยวมารับชมมาเป็นพายนะครับ วันนี้มีพระขุนแผนรุ่นล้านรวยๆครับ มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ มีทั้งรายการเด็ดๆรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ วันนี้เดี๋ยวมารับชมกันไม่ทันนะฮะนะว่ามีรายการเด็ดๆกันบ้างนะครับนะมารับชมมาพร้อมกันนะพี่ชายนะครับ เรามาดูรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งฮะ นะครับ รายการแรกนะครับ ก่อนจะมาไปพระขุนแผนน้องขอนำเสนอรายการนี้หน่อยฮะน้องเพิ่งจับมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเมื่อเสกเมื่อปีก่อนนะครับ เป็นพระผงปิดตาจัดสร้างซีรีส์เหนือดวงนะครับ เป็นพระปิดตาเหนือดวง เป็นรายการที่หายากมากนะครับ เป็นรายการที่หายากมากนะครับนะนี่ฮะ ได้มาหนึ่งองค์พี่โอ้โหก่อนจะหาได้รายการนี้เนื้อผงน้ำมันเกสรหลังฝังพลอยคาสีนะครับ ผมได้มาพร้อมเขาเลี่ยมกรอบนะครับ ไปขอปิดแบ่งปันมาพี่ๆนะครับ ไปขอปิดแบ่งปันมานี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะแต่มีเลขโค้ดผมว่าน่าจะเลขโค้ดน่าอยู่ใต้ฐานนะรุ่นนี้นะฮะรายการนี้นะครับนะผมได้มาองค์เดียวพี่นะ องค์นี้นะฮะ นะฮะได้มาเพียงองค์เดียวรุ่นนี้เล่นกันแรงมากพี่นะฮะเล่นกันแรงมากพี่นะตอนนั้นนะฮะรายการนี้นะครับผมได้มาหนึ่งองค์นะครับ ต้องขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ที่ราคาองค์นี้มีมาแค่องค์เดียวนะครับ มีมาแค่องค์เดียวนะครับ องค์นี้ขอแบ่งปันพี่ให้พี่ที่หกร้อยบาทนะครับ นี้กรอบคือเขาใส่มาแล้วนะพี่นะ ผมขอปิดมา องค์นี้หกร้อยบาทมีมาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ ต่อมารายการที่สองครับนะเป็นรายการนำฤกษ์ครับ เป็นรายการจานมือ รายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะทองแดงนะฮะทองแดงเถื่อนนะพี่ชายนะทองแดงเถื่อน เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสามรายการนี้เป็นรายการนำฤกษ์รายการนะพิเศษสำหรับผู้ที่นะครับร่วมนะบูชายกลังนะครับจับพระขุนแผนล้านรวยๆเป็นรายการอ่าไม่ตัดปีกนะครับ เป็นรายการไม่ตัดปีกนะพี่นะ รายการนี้นะครับแบ่งปันนะครับจานมือนะ ตอนนี้ก็เอานะเข้าถึงนะฮะเข้าถึงยากมากพี่นะถ้าจะเป็นรอยจานพระอาจารย์ต้อมพระปู่ศิลานี่นะตอนนี้ไม่ยากแล้วนะครับ ยากแล้วนะครับ เลยรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะเพียงแค่นะครับ องค์นี้เพียงแค่หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งพี่นะเนื้อทองแดงเถื่อนครับหกร้อยห้าสิบบาทครับนะ รายการที่หนึ่งครับ ต่อมาครับพี่ชายมาเป็นรายการที่สองครับรายการที่สองเป็นรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้ออ่าทองฮะเนื้อทองทิพย์หรือเปล่านะครับเนื้อทองทองเหลืองขัดเงานี่ครับมีรอยจานเกจิชัดเจนนะครับมีรอยจานนะฮะชัดเจนนะครับนี่ฮะตอกนำฤกษ์เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองครับรายการพิเศษนะครับรายการไม่ตัดปีกนะครับรายการนี้หน้ากากทองแดงผิวไฟนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับพี่ๆที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทขอเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สอง รายการที่สามเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับรอยจานมีครบครับนะเป็นหลังจะเป็นรอยจานทุกองค์นะพี่นะเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ นะครับเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับนะนี่เจ็ดนะเลข code number เจ็ดสองครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่เจ็ดร้อยพี่ชายนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับ เฮ้ย รายการที่ห้าครับนะรวมรวมนะฮะรายการที่ห้าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สี่นะครับรายการนี้รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขาวโรยตะไบทองตะกรุดสามดอกครับเนื้อเกสรขาวนะโรยตะไบทองนี่ สวยนะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ เลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับนำเลิกนะครับเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะฮะราคาจองนี้ก็สองร้อยกว่าบาทแล้วนะครับนะนี่ฮะ แบ่งปันสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งพี่ชายแบ่งปันสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ไหนสามร้อยนะครับพี่จับคู่ได้เลยองค์ไหนสามร้อยพี่จับคู่อ่า คู่ผมให้พิเศษแล้วกันนะครับนะ อี พี นี้นะองค์ไหนสามร้อยให้คู่ละห้าร้อยได้เลยนะครับองค์ไหนสามร้อยให้คู่ละห้าร้อยได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ หกครับ รายการที่หกนะครับอีกหนึ่งเนื้อยอดนิยมพี่เลขการนี้เลข code number หมายเลขสองศูนย์ครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสองศูนย์รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุด เจ็ดดอกโอ้โทษทีพี่ ตะกรุดเจ็ดดอกครับนี่รายการพิเศษนะฮะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่อยู่เอาอันนี้ไปพี่ผมขอสามร้อยห้าสิบแล้วกันรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่ชายรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ฮะนี่รายการที่เจ็ดครับสวยๆเลย นี่ฮะตะกรุดสามดอกเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยพลอยเสกตะกรุดสามดอกครับรายการนี้เลขแปดเลขรวยพี่นะนี่ฮะดูมวลสารนะโรยพลอยเสกครับเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ รายการสวยๆแบบนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับพี่จ๋านะครับรายการที่แปดองค์นี้ก็สวยเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบสี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกประกายแสงหลังฝังตะกรุดหกดอกฮะ นี่ฮะฝังตะกรุดหกดอกครับนี่เลข code number เลขสิบสี่ครับ สวยๆเลยรายการนี้นะครับสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะฮะมาเป็นเนื้อดินเผากันบ้างพี่เลข code number เลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดนะฮะเลข code number เลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาดินโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าน้ำกำไลทองคำนะฮะรายการนี้เป็นกำไลทองคำคู่ตะกรุดสามดอกนะครับรายการนี้กำไลทองคำนะฮะอุดมวลสารนะครับเลข code number ยี่สิบหกรวมกันได้แปดด้วยรายการนี้กำไลทองคำตะกรุดทองทิพย์สามดอกรายการทองคำรายการนี้ผมแบ่งนะฮะที่หกร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทเฉพาะ อี พี นี้ไปนะครับขอห้าร้อยบาทจบให้เลยครับ อี พี นี้นะครับเหลืออยู่หนึ่งองค์แล้วนะพี่นะกำไลทองคำครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะโรยแบงค์เสกตะกรุดทองสามดอกตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสามครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยได้เลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะฮะโอ้โหอีกหนึ่งรายการที่สวยเลข code number หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้นะเนื้อขาวเกสรทาน้ำทองตะกรุดสามดอกและหลังด้วยนะหลังอีกสามดอกครับ นี่ฮะรายการนี้นะเลข code number ยี่สิบสามเอาไปสามร้อยห้าสิบบาท เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองครับ นี่ฮะ ตะกรุดหน้าหลังเลยนะครับด้านหน้าสี่ด้านหลังสามนะครับ นี่ฮะรายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อแดงนะครับนะองค์ขาวซุ้มขาวตะกรุดทองสี่ดอกฝังเพชรนะหลังฝังตะกรุดอีกสามดอกนะรายการนี้เอาไปพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทพอเลข code number หมายเลขสิบครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามพี่อีกหนึ่งรายการนะตะกรุดจัดเต็มอ่ะอีกหนึ่งรายการตะกรุดจัดเต็มพี่รายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับโรยผงตะไบทองโรยพลอยตะกรุดนะทองเจ็ดดอกด้านหลังอีกสามดอกพี่ชายฝั่งกำไลทองคู่อีกนะฮะเลข code number ยี่สิบหกรายการนี้สี่ร้อยพี่ชายนะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับสิบสี่เลข code number มาเลขตัวเดียวครับหลักเดียวครับหมายเลขเจ็ดครับรายการนี้นะครับเลขเนื้อแดงสุริยคาตโดยหงตะไบทองตะกรุดทองสิบสามดอกครับรายการนี้แบ่งปันให้เบาครับนะรายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอสองร้อยห้าสิบบาทพอพร้อมจัดส่งให้ครับนะสำหรับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบห้า นี่ฮะรายการที่สิบห้าครับจีวรแน่นๆเลยพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้เนื้อจันน้ำเงินโรยจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับมีดูจีวรแน่นๆพี่นะครับดูจีวรแน่นๆดูสายสิญจน์ครับเลข code number ยี่สิบสี่ฮะรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพอจีวรเพิ่มโหดอย่างนี้เลยขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครอยากเลี่ยมนะครับเลี่ยมกันน้ำเพิ่มได้นะครับนะหนึ่งร้อยบาทนะฮะเลี่ยมกันน้ำผมส่งให้ได้ครับนะเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเนื้อเหลืองบุษราดำนะองค์เจ้าน้ำเงินตะกรุดเงินสี่ดอกฝังเพชรนะหลังฝังตะกรุดอีกสามดอกครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะแบ่งปันให้พี่นะครับรายการนี้เป็นตะกรุดเงินนะฮะขอที่สี่ร้อยนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินด้านหน้าสามดอกนะพี่สี่ดอกนะพี่นะตะกรุดเงินแท้นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่ชายรายการที่สิบหกฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับเราอยู่ต่อพี่สำหรับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเขียวนะฮะมานีหยกโรยแบงค์เสกตะกรุดทองสามดอกครับรายการนี้นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้านะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าด้วยขอสามร้อยห้าสิบบาทพอครับ นี่ฮะเลขสวยๆด้วยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อเหลืองบุษราดำนี่ครับโรยพลอยนพเกล้านะครับตะกรุดหกดอกนะครับโรยพลอยนพเกล้าตะกรุดหกดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดรวมกันได้แปดครับรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับรายการที่ นะฮะ สิบแปดนะครับรายการนี้นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการถัดไปเป็นนะฮะองค์แดงพี่ชายนะครับองค์แดงเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้ารายการนี้โรยพลอยเสกนะครับเอ้ยโรยแบงค์เสกนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับแบ่งปันให้พี่นะครับที่สามร้อยบาทพอเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้าโรยจีวรด้านหลังด้วยแน่นๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการที่จิบอีกเนื้อมหานิยมพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะมหามหามวลสารฝังมุดนะตะกรุดเจ็ดดอกครับพี่อย่าลืมนะรายการนี้เป็นเนื้อยอดนิยมนะพี่นะรายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะครับหาค่อนข้างยากเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้ารายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะตะกรุดแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะตะกรุดหกดอกพี่ชายเลขค้นเบอร์เลขเก้าเลขสวยด้วยขอสี่ร้อยบาทนะฮะขอสี่ร้อยบาทครับเลขสวยมาอยู่ที่เราเลยนะครับต่อมารายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายเลขค้นเบอร์จัดให้พี่เลขเบิ้ลๆไปเลยหมายเลขสองสองครับ รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกตะไบทองตะกรุดสามดอกครับนะโอ้โหจัดไปพี่เลขเบิ้ลเลขสองสองสวยๆเลยรายการนี้เอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นรายการนี้เอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับนะวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะก่อนท้ายคลิปขออีกองค์หนึ่งหลงไปนะองค์พี่นะฮะแต่จบคลิปไปแล้วนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสามหลงอยู่องค์นึง รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะกระทันหันเลยเลขคนเบอร์หมายเลขสามเอาไปสามร้อยห้าสิบผมจบให้พี่รายการที่ยี่สิบสองครับ ตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับที่เข้าอุดหนุนนะพี่นะขอบคุณมากๆครับ